สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีรองเท้า Nike Mercurial Superfly แปด เอามารีวิวสวมใส่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนหน้านี้รีวิวสวมใส่ในตัวสีฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็รีวิวในรูปแบบของข้อมูล ให้เห็นกันไปแบบชัดๆแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ รีวิวรองเท้า เจ้าตัวสีฟ้านะครับ รุ่นนี้แล้วก็รวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ รีวิวย้อนหลังไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้าไปแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะ คราวนี้มาถึงการสวมใส่ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ บอกได้เลยว่า รองเท้าสีดำอยู่ในสนามหญ้าสีเขียวมันดูมันเป็นอะไรที่ดูคลาสสิกจริงๆนะ อ่ะเห็นไหมครับเนี่ยมัน ยิ่งยิ่งถ้าใครใส่ชุด ชุดบอลที่มีถุงเท้าสีขาวแบบผมเนี่ยนะ เนี่ยมันตัดกันมากๆนะครับ แล้วมันมันมันดูแบบมันดูทรงแล้วมันดูเหมือนกับ คนคนจะเล่นเก่งอะ่ะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแค่บางทีเชื่อไหมว่าการที่เรามีรองเท้าที่ดูดี มันทำให้รัศมีเราเมาเราเป็นประกายนะทั้งที่เราก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ อ่ะอันนี้คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวรองเท้า Superfly แปด ตัวสีดำคู่นี้นะครับ เมื่อสวมใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ก็ใส่เลยก็แล้วกันนะครับ รู้สึกว่าจะพูดเยอะเกินไปแล้ว โอเคนะครับ ก็ ขยับเชือกรองเท้าก่อนนะครับ มันเป็นมันเป็นรองเท้าที่มีเชือกรองเท้าเราก็ต้องขยับเชือกรองเท้าออกก่อนนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้บอกไว้นิดนึงนะครับ ไม่ต้องขยับเยอะก็ได้นะครับ ผมเองก็เป็นคนเท้าบานนะ เนี่ยดูทรงเท้าผมนะ เท้าผมเองก็ไม่ได้เป็นเท้าคนเท้าเรียวนะ ก็จะเป็นเท้าบาน ออกอุ้มๆสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองจะน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นคนที่เท้าบานเหมือนกันนะครับ แต่ก็สวมใส่รองเท้ารุ่นนี้มาตั้งแต่ ตั้งแต่ Superfly สี่นะครับ ตั้งแต่หุ้มข้อ เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตั้งแต่ตรงตั้งแต่ตอนนั้นแหละจนถึงตอนนี้แปดปีนะครับ ใส่รุ่นนี้ในการเตะบอลมาตลอดเลยนะครับ ก็ใส่เลยก็แล้วกันนะครับ อ่า ก็ใส่นะครับ ผมให้ดูว่าผมใส่แค่มือเดียว จับแค่บริเวณด้านส้นเท้า แล้วก็ดันเท้าเข้าไป ปั๊บ เรียบร้อย ง่ายๆ ชิวๆ ใส่ง่ายมาก เห็นไหม ใส่ง่ายมากนะครับ แล้วก็ขยับ เชือกรองเท้าให้เข้ารูป เข้าทรงนะครับ รองเท้า Nike Superfly ในยุคยุคหลังๆนะครับทำออกมาให้สวมใส่ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่างจากเจ้าตัว Superfly สี่ Superfly ห้า เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ก็ พวกนั้นค่อนข้างที่จะใส่ลำบากนิดนึงนะครับ แต่ตัวแต่ตัวเนี้ย Superfly แปด ตัวนี้นะ ใส่ง่ายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว gen แรกที่ผมรีวิวมาในหลายๆสีนะครับ รวมไปถึง gen ที่สอง ตั้งแต่คู่สีฟ้าแล้วก็รวมไปถึงคู่สีดำนี้ด้วยนะครับ ก็ เป็นรองเท้าที่สวมใส่ง่ายนะครับ สบายๆไม่ไม่ไม่ยุ่งยากไม่ไม่ลำบากอะไรนะครับอ่ะ อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เห็นไหม ใส่ ใส่ง่ายง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูอีกทีนึงถอดให้ดูง่ายๆปั๊บนี่ นะครับ ที่ถอดคืออยากจะอ่าน จะอ่านไซส์ให้ดูนั่นเองนะครับ ไซส์ที่ผมนำมาสวมใส่ตอนนี้คือ ยู เอส แปด ยู เค เจ็ด อี ยู อาร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม ยี่สิบหก แล้วก็ ซี เอ็น นะครับ สองหกศูนย์ นะครับ ก็คือเบอร์ สี่สิบเอ็ด ที่ผมสวมใส่ทุกๆครั้งนั่นเองนะครับ อันนี้คือถอดมาให้ดูเพื่อจะได้อ่านไซส์ให้ฟังนะครับ อ่ะ ก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เนี่ย ใส่ง่ายมาก คืออะไร ใส่ง่ายมากนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แล้วก็บริเวณ ที่รัดข้อก็รัดดีเลยนะ เห็นไหมอ่า ก็ ดึงเชือกรองเท้านะครับ ผูกเชือกรองเท้า อ่า ขอผูกแบบง่ายๆก็แล้วกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ เมื่อผูกเชือกรองเท้าเสร็จแล้ว เชือกรองเท้าก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไปก็กำลังพอดีนะครับ ความรู้สึกแรก ที่สวมใส่ใส่เสร็จแล้วนะครับ คือมันกระชับ มันไม่รู้สึกว่ามันบีบเท้า มันใส่แล้วมันใส่ใส่ใส่สบายมากนะครับ ถ้ามีเสียงประกาศตามสาย หลุดลอกเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้ผมเองต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่า ที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้ก็อยากจะให้เห็นจริงๆว่าผมรีวิวอยู่ใน ที่โล่งนะครับ ไม่ได้รีวิวในห้องใดๆนะครับ ก็อาจจะมีเสียงนก เสียงประกาศตามสายหลุดลอดเข้ามาบ้างนะครับ ยังไงแล้วผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น เป็น เป็นที่สวมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าเท้าก็จะเหลือ เหลืออยู่ประมาณ ปลายนิ้วชี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลายนิ้วชี้นะครับ อ่า ส่วนข้างเท้านะครับ ก็ไม่รู้สึกบีบนะครับ รู้สึกใส่สบายนะครับ นี่ เห็นไหม มันพอดีเท้าเลยนะครับ นี่ พอดีเท้าเลยนะครับ ไม่รู้สึกบีบนะครับ อ่า บริเวณด้านหุ้มข้อ หุ้มข้อด้านข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะ รัดข้อดีมากนะครับ บริเวณ ส้นเท้าบริเวณเอ็นร้อยหวายก็จะ หุ้มมาถึงด้านบนเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ข้างเท้าด้านนอกนะครับ จะ หุ้มถึง เลยตาตุ่มขึ้นมานะครับ นี่ ไม่ย้วยนะครับ ผ้ารัดข้อไม่ย้วยนะครับ ก็รัดข้อพอดีเลยนะครับ กระชับดี ไม่รู้สึกอึดอัด ไม่รู้สึกแน่นเท้า ไม่รู้สึกบีบนะครับ ใส่แล้วใส่สบายมากเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะ เดี๋ยวผมยืนให้ดูนะครับ เมื่อยืนแล้วก็จะเห็นว่าด้านหน้าเท้าจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ตอนนี้สีบริเวณตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเป็นสีขาว เพราะว่าด้านในมันจะมีแผ่น upper อีกชั้นหนึ่งที่เป็นสีขาวอยู่ด้านในนะครับ อ่า แต่จริงๆแล้วตัว upper สีหลักๆก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีลายเส้นต่างๆสีขาวนะครับ อันนี้เป็นลักษณะข้างเท้าด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส้นรองเท้านะครับ อ่า ส้นรองเท้านะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ อ่า พื้นนะครับ ปุ่มนะครับ แบบนี้เลย นะครับ อ่า ชุดพื้นแล้วก็ปุ่มนะครับ อ่า ตอนนี้ผมยืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกระโดดให้ดูนะครับ ตัวนี้ โยโฮ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ กระโดดเรียบร้อยนะครับ ปุ่มไม่หลุดนะครับ ปุ่มไม่หลุดนะ ปุ่มไม่หลุดนะ อยู่ครบนะครับ ก็ เบาทีเดียวนะครับ ใส่กระชับนะครับ นี่รองเท้าสีดำถุงเท้าสีขาว พื้นสนามหญ้าสีเขียว มันเป็นอะไรที่สวยงามชัดๆเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เอามารีวิวสวมใส่ให้ดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Nike Mercurial Superfly แปด คู่สีดำคู่นี้นะครับ มีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ มีขายนะครับ ตั้งแต่ไซส์ สามสิบแปด ถึง สี่สิบห้า นะครับ ยังไงแล้วใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์มาตาม ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่า จะเข้าไปกดถูกใจใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเอง มีอยู่สองแฟนเพจนะครับ ชื่อเหมือนกันเลยนะครับ รองเท้าฟุตบอลกันเอง รูปโปรไฟล์ก็เหมือนกันเลยนะครับ ทักเข้ามาได้สอบถามข้อมูลกันได้นะครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวมีรองเท้าคู่ไหนรีวิวใหม่ๆ ก็ขอฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งอยู่ใน YouTube ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ เหมาะเต้นอะ ถ้าเสียง เสียงประกาศตามสายมายังไง ผมก็ขออภัยไว้ด้วยเด้อ